สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับ คุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพลนะครับ วันนี้ก็พาคุณผู้ชมมาชม งานขุดลอกบึงสามเพีย อยู่กับสามสหายสายจกครับคุณผู้ชม KOBELCO SK200 Mark 10 ก็เป็น Mark 10 ทั้งหมด 3 คันนะครับ เดี๋ยวเราหามุมยืน 3 คันก่อน ก็อยู่กับสามสหายสายจก แฝด3ครับแฝด3ก็สำหรับบึงสามเพียนี่ก็จะน่าจะอีกนานครับอีกหลายเดือน เดี๋ยวเราหามุมใหม่ครับโอ้ย เดินออกไปไกลกันก็ หามุมถ่ายลำบากเดี๋ยว ก็สำหรับท่านใดนะครับที่มีใจรักในรถขุดหรือว่ามีใจรักในเครื่องจักรกลหนักก็สามารถเข้ามารับชมกันได้กับช่อง YouTube ช.วัชรพลนะครับ ก็มีทั้งรถขุดรถแทรกเตอร์รถบดรถดัน รถเกี่ยวข้าวนะครับรถโมบายเครน ก็มีทุกรูปแบบครับคุณผู้ชม ก็ฝากเข้ามากดติดตามด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่หลงเข้ามาดูเป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกดติดตามช่องช.วัชรพลด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ผมเองก็พยายามที่จะหารถใหม่ๆรถแปลกๆแล้วก็หน้างานใหญ่ๆนะครับ ให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน สำหรับสเปคหรือว่าข้อมูลที่ผ่านมา ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ผมเองก็ยังถือว่าเป็นช่องน้องใหม่ในเรื่องของสเปคเครื่องยนต์ข้อมูลก็อาจจะ พูดผิดพูดถูกบ้างนะครับบางทีก็เอามาจาก แหล่งข้อมูลผิดๆนะครับ เอามาจากแหล่งข้อมูลผิดๆก็อาจจะผิดตามๆกันไปนะครับ บางรุ่นบางประเทศเขาใช้เครื่องยนต์ไม่เหมือนกัน ก็เป็นปัญหาเป็นดราม่าหรือว่า เป็นที่ถกเถียงกันในคอมเมนต์ก็มีนะครับ อย่างเช่น Mark II นี่สำหรับเจ้า SK 045 Mark II ผมรีวิวไป2รอบ 2-3 รอบนะครับ บอกว่าเป็นเครื่องยนต์ Isuzu บางคนก็มาบอกว่าเป็น Mitsu นะครับ พอผมเปลี่ยนมาเป็น Mitsu ก็บอกว่าเป็น Isuzu นะครับ มันก็ จริงๆมันก็แล้วแต่ประเทศนั้นๆนะครับ ถ้าจะให้แน่ให้ชัวร์ก่อนที่จะรีวิวเราถามเขาเลยครับถามคนขับว่ารถคันนี้เครื่องอะไร มิตซูหรือว่า Isuzu นะครับ อย่างเช่นก่อนหน้านี้ที่ผมเคยรีวิวเจ้าตัวเล็กไปนะครับ ฮิตาชิ EX 60-1 นะครับ รุ่นนั้นใช้เครื่องนิสสันก็มีนะผู้ชมใช้เครื่องนิสสันแล้วก็เครื่องของ เขาเรียกว่าเครื่องของ Isuzu นะครับ เครื่องนิสสันเนี่ยใช้เครื่องเดียวกันกับ Big M นะครับตระกูล Big M มันก็แล้วแต่ประเทศ โอ้ Mark 10ลงไปเล่นโคลนผู้ชมนี่ครับ <laughs> นี่ครับ โคลนจมครับคุณจมแท็กเลย แต่ว่าข้างล่างมันแน่นครับก็ลงไปเล่นได้ พี่แกก็เอาไม้ลงไปหนุน 2-3 ท่อนแล้วล่ะน่าจะไม่มี อะไรนะเป็นห่วง เพื่อนๆก็อยู่ด้วยกัน2คันอยู่เนี่ย มีอะไรมาก็ช่วยกันทัน ก็เป็นงานแพ็ค3ครับแพ็ค3กลุ่มที่3แล้วเราที่เรามาถ่ายทำงานแพ็ค3ยืนกันกลุ่มละ3คัน ก็มีแมคโครเราๆสัก12-13คันครับในบ่อนี้นี่ มันมีรุ่นอีกคันหนึ่งนี่น่าจะเป็นโคมัสุหรือเปล่ารุ่นเก่าๆเลยรุ่น1รุ่น2ไม่รู้ว่าเป็นรถทีมเดียวกันไหมนะครับ เห็นจอดอยู่ด้านข้างๆบ่อนะข้างๆบึงนะครับ ถ้านับคันนั้นด้วยก็เป็น13คัน แต่ถ้าไม่นับเขาเข้าร่วมก็มี12คันครับในบริเวณบึงนี้ นี่แกฉลาดมากเลยนี่แกเอาท่อนไม้ลงไปแล้วก็เอาไปกวาดเลนนี่ <laughs> ก็ขอบคุณครับขอบคุณทาง FC ด้วยนะครับที่แนะนำให้มาถ่ายนะครับบอกว่ามีรถขุดทำงานอยู่ตรงนี้บึงสามเพียเยอะเลยนะครับ ก็มาก็ไม่ผิดหวังจริงๆครับถ่ายกัน ลานนาวเลยเหรอวันนี้นี่ ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่ครับงานใหญ่พอสมควร100 กว่าไร่100-200 ไร่ครับนี่ นี่นะผู้ชมนี่ดูนี่ครับแกเอาไม้ลงไป <laughs> แล้วก็กวาดเลนโอ้ถือว่า IQ สูงมากครับ สุดยอดเลยลูกพี่ เจ้านี่ แหม เอาเดี๋ยวดูเขากวาดเลยกวาดไปเรื่อยๆ เป็นความคิดที่ดีมากครับเอาไม้ลงไปกวาดเลน ดีกว่าโยนเลนนะ โยนไปแล้วก็ไหลมาที่เดิมนี่ ช่วงนี้เจอ Mark 10 บ่อยมากผู้ชมเจอบ่อยโอ้ถือว่า น่าจะเจอเป็น20 คันแล้วมั้งนี่ ในเดือนนี้เดือนเดียว เจอทั้งขับผ่านเจอทั้งทำงาน เจอทั้งทำงานแต่ไม่ได้ถ่ายเจอทั้งจอดข้างทาง เจอเยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นเจ้า Mark 10 เจ้า SM ค่อนข้างเจอเยอะเลยสำหรับในเขตยโสธรหรือว่าเขตอุบลราชธานีแล้วก็เขตร้อยเอ็ด เพราะผมว่าเนี่ยเขาเป็นรถกดแบรนด์อันดับหนึ่งในภาคอีสานเลยนะ เจอเยอะเจอบ่อยครับสำหรับเจ้า Mark 10 นะ SK 200 Mark 10 ตอนถ่ายทำคลิปใหม่ๆก็เจอแต่ Mark X Super X อยากจะเจอ Mark 10 มากยังไม่ได้เจอสักที ไปไปมาๆเจอ Mark 10 จนอิ่มใจครับตอนนี้ <laughs> เจอจนไม่อยากเจอนั่นแหละ คือแบบไม่ต้องลุ้นเลยครับ ถ้ามี FC นี่ บอกให้ไปถ่ายคลิปหน่อย มีแมคโครกันหลายคันเลยพี่ ตั้งเป้าไว้ โอ้ ขอให้เจอรุ่นแปลกๆเถอะ อย่าเจอเลย Mark 10 ก็เจอครับ มันเป็นรถขายดีเนาะ ยังไงก็ต้องเจอเขาอยู่แล้วสำหรับเจ้า Mark 10 เป็นรถที่ขายดี เป็นรถที่นิยม แล้วก็รถที่ไม่เสียบ่อยนะครับ ไม่จุกจิก ตักเร็วสวิงไวตัวเดินแรง ก็ถือว่าครบเครื่องเหมือนกัน สำหรับเจ้า Mark 10 ราคาก็ไม่ได้หวือหวาครับไม่ได้สูงปิด ก็ถ้ารถขุดรุ่นไหนถ้าเขาออกรุ่นใหม่มาแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงโฉมไป ค่อนข้างที่จะขายดีนะครับอย่างเช่น Mark 10 พอเปลี่ยนจาก Mark 8 มาเป็น Mark 10 เนี่ยก็ถือว่า New แทบทั้งหมดเลยครับถือว่าใหม่แทบทั้งหมดเลย แล้วก็เจ้า Caterpillar พอเปลี่ยนมาเป็นเจ้า Next Gen หรือว่าเจ้า Next Gen GC ก็เปลี่ยนมาจากตระกูลดีเยอะเหมือนกันครับในเรื่องของรูปทรง ก็รูปลักษณ์ทันสมัยรูปทรงทันสมัยก็ขายดิบขายดีนะครับถึงจะแพงแต่ก็ยังขายดีนะสำหรับเจ้าNext Gen นะครับ ให้ระบบนนนี่นั่นเข้ามาก็ ยิ่งขายดีไปใหญ่ถึงแม้ค่าตัวจะแตะ4 ล้าน 7 4 ล้าน 8นะครับ อ้าวเดี๋ยวคลิปนี้เราก็รับชมกันประมาณสัก 11-12 นาทีแล้วกันนะครับเพราะว่าพี่ๆเขาก็กำลังจะพักกินข้าวหรือว่าพักเที่ยงกันแล้ว เราก็ต้องหยุดคลิปเหมือนกันเราก็ถ่ายคลิปมานานหลายนาทีแล้ว เดี๋ยวความร้อนเราจะขึ้น เอ้าก็เอาเป็นว่ารับชมกันต่อคลิปหน้า EP หน้าแล้วกันครับคุณผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด See First หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องช.วัชรพลด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆตอนที่ช่องอัพคลิปลง สำหรับวันนี้ผมแล้วก็ทีมงาน KOBELCO SK200 Mark 10 กับงานลอกบึงสามเพียก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ช.วัชรพลด้วยนะครับคลิปนี้ ลาละครับ โอ้ถือว่าแรงครับนี่โอ้ย ปลากระเด็นแบบกรุบกรับกรุบกรับกรุบกรับเลย โอ้ <laughs> อ่ะ ปลาจะพักกินข้าวละ